นิทานคุณธรรมภาษาถิ่นภูเก็ตเรื่องศีลมาบ้านคุณยาย ปิดเทอมนี้ศีลและครอบครัว เดินทางไปบ้านคุณยายที่ภูเก็ต ซึ่งในเดือนตุลาคม จังหวัดภูเก็ตจะมีประเพณีเจี๊ยะฉ่าย บ้านของคุณยายอยู่บ้านในทู ศีลตื่นเต้นที่จะได้ไปเที่ยวบ้านคุณยายเป็นที่สุด เพราะศีลจะได้จุดประทัดด้วย เมื่อมาถึงบ้านคุณยายได้เล่าประวัติ บ้านในทู ให้ศีลฟังประเพณีเจี๊ยะฉ่ายว่าศีลรู้ไหมบ้านในทู เกิดโรคระบาดขึ้น คณะงิ้วที่มาแสดงจากเมืองจีน คิดว่าพวกเขาไม่ได้ประกอบพิธีกินผักเหมือนที่ปฏิบัติกันมา จึงทำพิธีกินผักกันที่โรงงิ้ว บูชา กิ้วอ๋องไต่เต เพื่อขอขมาโทษ โรคภัยไข้เจ็บก็โบเลยนะศีลทำให้ชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสศรัทธา หลังจากนั้นบ้านในทูจึงเป็นที่แรกของภูเก็ตที่ประกอบพิธีกินผัก ในวันขึ้น1ค่ำ9ค่ำเดือน9เป็นเวลา9วัน9คืนทำกันจนถึงตอนนี้ ก่อนวันเริ่มงานศีลเห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านที่ช่วยกันเตรียมสถานที่ในการประกอบพิธีกินผักที่ศาลเจ้าในทู ตอนเย็นประมาณตี 3จะมีเด็กๆกลุ่มหนึ่งตีฆ้องที่หลาดในทู ตะโกนว่าตี 5ขึ้นเสาโกเต้ง พ่างๆตี 5เขาทำพิธีเชี่ยเสาโกเต้ง ชาวบ้านจะร่วมใจกันมาช่วยกันยกเสาโกเต้ง บนยอดเสามีตะเกียง9ดวง ตัวกูบอกศีลว่าถ้าใครมาเข้าพิธีเชี่ยเสาโกเต้ง ถือว่าครบถ้วนของการกินผัก และตอขามช่วง5ทุ่มที่ศาลเจ้าทำพิธีเชี่ยหยกสองเต และเชี่ยกิ้วอ๋องไต่เต คือองค์ประธานของเทพทั้งหมด หัวเช้าเช้าศีลตกใจเหม็ด เพราะมีการแห่ขบวนม้าทรงผ่านหน้าบ้านศีล ศีล แขบ แขบ คุณยายเรียกศีลเสียงดัง ศีลแขบ หยิบผ้าต่อล้า วิ่งเข้าไปล้างหน้าแล้วรีบลงจากที่เหล่าเต้ง เพื่อมารับขบวนม้าทรงที่ผ่านหน้าบ้าน ม้าทรงส่งลูกแป้นให้ศีล ศีลตื่นเต้นมาก เชื่อว่าม้าทรงจะรับเคราะห์ทรมานตนเอง ยอมเจ็บปวดแทนชาวบ้าน หลายๆ รูปแบบเพื่อสะเดาะเคราะห์ให้กับไช่อิ่ว ตอขามพ่อพาศีลไปศาลเจ้า ได้เห็นการแสดงอภินิหารของม้าทรงที่แตกต่างกันไปในพิธีโก๊ยห่าน ซึ่งจะทำกันหลังจากพิธีโก๊ยโฮ้ย และคืนท้ายสุดของเทศกาล คือพิธีส่างหยกห้องหรือส่งพระขบวนยาวก่าลุย แต่ละศาลเจ้ามีการส่งพระที่ต่างกัน มีการแห่พระไปปลายแหลมสะพานหิน มีแต่ศาลเจ้าในทู มีการส่งพระในบ้านซ่าน เพื่อส่งองค์กิ้วอ๋องไต่เต ผู้เป็นประธานในพิธีกลับสู่สรวงสวรรค์ ชาวบ้านจะตั้งโต๊ะบูชาหน้าบ้าน จุดป้างผ่าวและพลุไฟเข้าใส่ขบวนม้าทรงและพี่เลี้ยงที่หาม ตั๋วเลี่ยน เพื่อต้อนรับตลอดสองข้างหนน ถ้าพูดถึงกับข้าว ฝีมือที่หรอยมากต้องบอกว่าอาม่าของศีล การทำเมนูอาหารโดยใช้ผักเป็นหลักและต่าวกั๊ว ไม่ว่าจะคั่วหรือทอด ก็จะเอามากินคู่กับน้ำฉ่อ ได้แก่ คั่วต่าวแหง คั่วบั่งก๊วน และแต๊กอากี้ ยายยังบอกอีกว่าศีล ถ้าจานเด็ดก็คือยำเต้ายู่ ที่ใช้เต้าหู้ยี้สีแดงมาคลุกกับน้ำยำ เติมดีปลีสดและถั่วลิสงบดลงไป กินคู่กับผักเกร็ดหรอยมาก ยายยังบอกศีลอีกว่าศีล การถือศีลกินผัก คนบ้านในทูดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผักไว้กินเองด้วยนะ เมื่อถึงเทศกาลก็ไม่ต้องไปซื้อผัก แบ่งปันกันในหมู่บ้านอยู่ง่าย กินง่าย ใช้ชีวิตพอเพียงกว่า 195 ปี จนตอนนี้นับว่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญา ที่ให้ลูกหลานได้สืบทอดประเพณีอันดีงามของบรรพบุรุษที่ได้รักษาศีล และปฏิบัติกันเคร่งครัดในการกินอาหารที่ทำด้วยผัก ปัจจุบันประเพณีถือศีลกินผัก บ้านเราได้จดทะเบียนรับรองจากกระทรวงวัฒนธรรมให้เป็นมรดกของชาติ ประกาศลงในกิจจานุเบกษาตั้งแต่ปี 2561 เป็นความภาคภูมิใจของชาวภูเก็ตด้วย แนวคิดที่ได้จากเรื่องนี้ การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้น ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดี ที่ควรถือปฏิบัติ การรู้จักความพอดี พอประมาณในการใช้ชีวิต การรู้สึกพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ การรู้ประหยัดและรู้คุณค่าสิ่งของเป็นเรื่องสำคัญในการสร้างนิสัยที่เป็นอยู่อย่างพอเพียง จะไม่ทำให้เกิดการดิ้นรนแบบเห็นแก่ตัวและขาดสติ ไม่เอาเปรียบผู้อื่นและสังคมในภาพรวมด้วย
คำภาษาถิ่นภูเก็ตจากเรื่อง 1 เจี๊ยะฉ่าย หมายถึงกินผัก 2 โบ หมายถึงไม่มี 3 เชี่ย หมายถึงอัญเชิญ 4 ตอขาม หมายถึงคืนนี้ 5 ผ้าต่อล่า หมายถึงผ้าเช็ดตัว 6 หล่าวะเต้ง หมายถึงที่นอน 7 หลูแป้น หมายถึงชื่อส้มชนิดหนึ่ง 8 หมายถึงผู้เข้าร่วมประเพณีกินผักของศาลเจ้า 9 พิธีโก้ยอห่าน หมายถึงพิธีสะเดาะเคราะห์ 10 พิธีโก้ยโห้ย หมายถึงพิธีลุยไฟ 11 กาลุย หมายถึงมาก 12 จุดป้างผ่าว หมายถึงจุดประทัด 13 น้ำฉ่อ หมายถึงน้ำจิ้ม 14 ตาวแหง หมายถึงถั่วงอก 15 บั่งกวน หมายถึงมันแกว